ในหลวง พระราชินี เสด็จทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย เมื่อเวลา 19:14 น.วันที่ 8 เมษายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย ณ ที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ในโอกาสนี้ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี โดยเสด็จในการนี้ด้วย